มิลลิโดนปรับ 2,000 บาท ปม Call Out ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา มิลลิพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งโดนปรับ 2,000 บาท ดูหมิ่นด้วยการโฆษณาปม Call Out รองผบชน.เผยมีรายชื่อคนดังอยู่ในการพิจารณาถึง 25 คน เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม นางสาวดนุภาคณาธีรกุลหรือมิลลิแรปเปอร์สาวชื่อดังพร้อมทนายความได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 โดยนายอภิวัฒน์ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและทนายความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งให้ดำเนินคดีกับมิลลิในข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาหลังแรปเปอร์สาวชื่อดังได้โพสต์ข้อความในโซเชียลวิจารณ์รัฐบาลทั้งนี้นายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดินและมวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้าจำนวนหนึ่งได้เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมป้ายข้อความ SaveMilli พักก่อนประยุทธ์พักก่อนตำรวจโดยไผ่ดาวดินกล่าวว่ามาให้กำลังใจมิลลิเพราะมองว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยไม่ถูกแจ้งความดำเนินคดีมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่ไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ ภายหลังการเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งมิลลิได้เดินทางกลับทันทีโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดด้านทนายความของมิลลิให้สัมภาษณ์ว่าตำรวจดำเนินคดีข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาโดยน้องมิลลิแสดงความคิดเห็นทาง Twitter ผู้มาแจ้งความเห็นว่าเป็นข้อความไม่สุภาพหยาบคายเมื่อมีหมายเรียกน้องมิลลิก็มาพบพนักงานสอบสวนการแสดงความคิดเห็นของมิลลิเป็นการแสดงความคิดเห็นที่สุจริตเป็นสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นด้วยความห่วงใยซึ่งข้อความและถ้อยคำในการสื่อไปนั้นในวัยหนึ่งยุคหนึ่งของคนหนึ่งอาจจะมองว่าไม่สุภาพแต่ในยุคของมิลลิซึ่งมีอายุ 19 ปีนั้นอาจจะมองว่าเป็นถ้อยคำธรรมดาเราได้คุยกันแล้วเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีเมื่อบอกว่าเราใช้ถ้อยคำหยาบคายวันนี้เราเป็นเด็กเรายอมรับสารภาพเปรียบเทียบปรับไปยอมรับว่าถ้อยคำที่สื่อไปเมื่อมีการแจ้งความว่าถ้อยความไม่สุภาพเราเป็นเด็กเราก็มารับสารภาพในถ้อยคำนั้นซึ่งเป็นความผิดและหูโทษเสียค่าปรับ 2,000 บาทโดยผู้กล่าวหาไม่ติดใจคดีความคดีอาญาเป็นอันเลิกไปทนายความกล่าว
ก็คือ น้อง มินินะครับผมใช้ชื่อเล่นเนาะ ได้มีการแสดงความคิดเห็น ไปทาง Twitter นะครับ ซึ่งข้อความบางข้อความนั้น มองดูแล้วผู้ที่มาแจ้งความนั้นเห็นว่าเป็นถ้อยคำที่ไม่สุภาพ หยาบคาย นะครับก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ ตามสิทธิ์ของเขานะครับ เมื่อมีหมายเรียกนะครับ ทางน้องมินิ ก็ได้ มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็ การแสดงความคิดเห็นของน้องมิลลินั้นเป็นการแสดงความคิดเห็น นะครับที่สุจริต นะครับแล้วก็เป็นสิทธิของ คนไทยประชาชนคนหนึ่งที่จะแสดงความคิดเห็นด้วยความห่วงใย
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวถึงกรณีที่นายสนธิญาณสวัสดี อดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐนำรายชื่อศิลปินและนักแสดงกว่า 20 คนมาร้องทุกข์กับผบ.ชน.ว่า ขณะนี้ตำรวจมีรายชื่อศิลปินนักแสดงที่อยู่ในการพิจารณาแล้วประมาณ 25 คน แต่ยังไม่ยืนยันว่าทั้งหมดจะถูกดำเนินคดี โดยจะมีการพิจารณาความผิดเป็นรายบุคคลว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตหรือไม่